ลองนึกภาพถนนสาทรตอน 8 โมงเช้า รถติดเป็นแถวยาวเหยียด คนขับแต่ละคนบีบแตรสนั่น แย่งกันปาดหน้า เบียดเสียดกันไปมา ทุกคนอยากไปให้ถึงที่หมายเร็วที่สุด แต่สุดท้ายก็ติดอยู่ในกับดักจราจรแบบเดิมๆทุกวัน แล้วถ้าคุณก้มลงมองพื้นดินตรงขอบทางเท้า คุณจะเจอซูเปอร์ไฮเวย์อีกเส้นหนึ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง มดนับพันตัวเดินเรียงแถวเป๊ะ เดินไปทางเดียวกันในแนวเส้นตรง ไม่ชนกัน ไม่แย่งกัน มีแถวสวนทางกลับมาอีกแถวหนึ่ง พวกมันหลบให้กันอย่างลื่นไหล ไม่มีใครบีบแตร ไม่มีใครโกรธ ระบบจราจรที่สมบูรณ์แบบราวกับมีตำรวจจราจรคอยคุมทุกแยก แต่นี่มันแปลกแล้วนะ เพราะมดส่วนใหญ่มองไม่เห็น ตาของพวกมันมีไว้แค่รับแสงกับเงา ไม่มีแผนที่ ไม่มี GPS ไม่มีป้ายบอกทาง แล้วพวกมันทำได้ยังไงกันแน่ ที่เดินตรงเป๊ะขนาดนี้ โดยที่ไม่มีใครมาสั่งการ คำถามใหญ่คือ ใครเป็นคนคุมระบบจราจรนี้กันแน่ ราชินีมดที่อยู่ในรังเหรอ มีมดหัวหน้าคอยโบกธงบอกทางเหมือนตำรวจจราจรไหม หรือว่ามดทุกตัวเกิดมาก็มีแผนที่ฝังอยู่ในสมองตั้งแต่แรก คำตอบทำให้เราต้องงงไปอีกขั้น นั่นคือ ไม่มีใครสั่งเลยแม้แต่ตัวเดียว ไม่มีหัวหน้า ไม่มีผู้บังคับบอกทาง ราชินีมดก็ไม่ได้นั่งส่งสัญญาณวิทยุคุมจราจร มดแต่ละตัวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังเดินไปไหน ไม่รู้ว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหน ไม่มีแผนการ ไม่มีกลยุทธ์ พวกมันแค่เดินไปตามสัญชาตญาณ แต่พอรวมตัวกันเป็นกลุ่ม กลับกลายเป็นระบบที่แม่นยำและมีประสิทธิภาพจนน่าขนลุก แล้วถ้าไม่มีใครสั่ง พวกมันเดินตรงเป๊ะได้ยังไงกันแน่ คำตอบอยู่ที่ก้นของพวกมัน และเทคโนโลยีที่มนุษย์เราต้องใช้ดาวเทียมช่วย แต่มดใช้แค่ต่อมพิเศษตรงปลายท้อง เอาไว้ทำ GPS ที่ระเหยได้ เรื่องมันเริ่มต้นแบบนี้ สมมุติว่าคุณเป็นมดตัวหนึ่งที่อาสาออกไปหาอาหาร พวกเราเรียกมันว่ามดสอดแนม หน้าที่ของมันคือออกไปสำรวจพื้นที่รอบๆรัง เดินไปเรื่อยๆ แบบสุ่มทิศทาง บางทีก็เดินวนไปวนมา บางทีก็เดินเป็นวงกลมจนกลับมาจุดเดิม มันไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร แค่เดินไปเรื่อยๆ ตามสัญชาตญาณ จนกระทั่งวันหนึ่ง มดสอดแนมตัวนี้โชคดี เจอเศษขนมปังใหญ่ๆ ที่มนุษย์ทำตกไว้ นี่คืออาหารก้อนใหญ่ที่เลี้ยงรังได้ทั้งอาทิตย์ แต่ปัญหาคือมันเลี้ยงคนเดียวไม่ไหว ต้องกลับไปเรียกเพื่อนมาช่วยแบกด้วย แล้วมันจะบอกเพื่อนยังไงล่ะ ที่ว่ามาจากรังให้เดินตรงไปทางทิศเหนือ 369 แล้วเลี้ยวขวา 69 จะเจออาหารอยู่ใต้ใบไม้แผ่นใหญ่ มดไม่มีภาษา ไม่มีเข็มทิศ ไม่มีวิธีสื่อสารแบบนั้น นี่แหละคือจุดที่อัจฉริยะเข้ามามีบทบาท มดสอดแนมตัวนี้ขากลับ มันจะใช้ปลายท้องจิ้มพื้นดินเป็นระยะระยะทุกครั้งที่จิ้ม มันจะปล่อยสารเคมีชนิดหนึ่งออกมาเล็กน้อย สารนี้เรียกว่าฟีโรโมน กลิ่นที่มนุษย์จะไม่รู้สึก แต่มดตัวอื่นๆ รับกลิ่นได้ชัดเจน มันเหมือนกับนิทานฮันเซลกับเกรเทลที่ทิ้งเศษขนมปังไว้กันหลง แต่เวอร์ชั่นของมดทันสมัยกว่า เพราะเศษขนมปังของมันเป็นสารเคมีที่ลากเป็นเส้นยาว จากจุดเจออาหารกลับมาถึงรัง เส้นทางนี้มันจะบอกว่าเดินตามกลิ่นนี้ไปแล้วจะเจออาหาร พอมดสอดแนมเดินทางกลับถึงรัง มดตัวอื่นๆ จะได้กลิ่นฟีโรโมนที่ปลายจมูก พวกมันเริ่มตื่นเต้น ออกตามกลิ่นไปทีละตัว 2 ตัว 10 ตัว 100 ตัว จนกลายเป็นขบวนแถวยาว สิ่งที่น่าสนใจคือ มดพวกนี้ไม่ได้เดินตามมดตัวหน้า พวกมันเดินตามกลิ่นที่อยู่บนพื้น นั่นหมายความว่าถ้ามดตัวหน้าหลงทาง มดตัวหลังก็ไม่ได้โง่พอที่จะตามไปด้วย พวกมันจะกลับมาเดินตามเส้นทางกลิ่นที่แท้จริง และนี่คือกฎเหล็กข้อแรกของระบบนี้ ทุกตัวที่เดินผ่านเส้นทางนี้ต้องช่วยป้ายยาซ้ำ เหมือนกับทุกคนที่เดินผ่านต้องช่วยวาดเส้นบนพื้นให้ชัดขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งมีมดเดินผ่านเยอะ กลิ่นก็ยิ่งแรง เส้นทางก็ยิ่งชัด
นี่คือเหตุผลที่แถวมดถึงกว้างขึ้นเมื่อมีมดมากขึ้น เหมือนถนนที่ขยายเลนเพิ่มเองโดยอัตโนมัติ แต่ยังไม่จบแค่นี้ ระบบนี้ฉลาดกว่าที่เราคิด เพราะมันไม่ได้แค่บอกทางเดินอย่างเดียว มันยังหาทางลัดให้เราด้วย ลองจินตนาการว่ามีทางเดินสองทางจากรังมดไปยังเศษขนมปัง ทางหนึ่งตรงใช้เวลาเดินแค่ 5 นาที อีกทางหนึ่งอ้อมต้องเดิน 10 นาทีถึงจะถึง ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกทางไหน คำตอบง่ายนิดเดียว เลือกทางลัดสิ ประหยัดเวลา แต่ปัญหาคือ มดไม่รู้หรอกว่าทางไหนใกล้กว่ากัน มันไม่มีนาฬิกา ไม่มีมาตรวัดระยะทาง แล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่าควรเลือกทางไหน นี่แหละคือความอัจฉริยะของระบบฟีโรโมน มันคำนวณให้เองโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องให้มดตัวไหนคิดเลยแม้แต่น้อย ตอนแรกที่มดสอดแนมเจออาหาร มันจะทิ้งกลิ่นกลับมาทางหนึ่ง แต่จริงๆ แล้วอาจมีมดสอดแนมตัวอื่นเจออาหารก้อนเดียวกัน แล้วเดินทางกลับรังอีกทาง ตอนนี้เรามีเส้นทางสองเส้นแล้ว ทั้งสองเส้นมีกลิ่นฟีโรโมนพอๆ กัน มดตัวอื่นๆ ที่ออกจากรังมาก็เริ่มเลือกทางแบบสุ่ม บางตัวเดินไปทางแรก บางตัวเดินไปทางที่สอง ตอนแรกดูเหมือนจะไม่มีอะไรแตกต่าง แต่เวลาผ่านไป 5 นาที มดที่เดินทางลัดเริ่มเดินกลับมาถึงรังแล้ว ปล่อยฟีโรโมนเพิ่มอีกรอบกลิ่นบนทางลัดเลยแรงขึ้นเป็นสองเท่า
ในขณะที่มดที่เดินทางอ้อม ยังเดินอยู่กลางทาง ยังไม่ได้กลับมาเติมกลิ่น 5 นาทีต่อมา มดทางลัดเดินไปกลับได้อีกรอบ ปล่อยกลิ่นซ้ำอีกครั้ง กลิ่นเลยแรงขึ้นเป็น 3 เท่า ส่วนมดทางอ้อมตอนนี้เพิ่งเดินกลับมาถึงรังครั้งแรก ผลลัพธ์คือ กลิ่นบนทางลัดเข้มข้นกว่ากลิ่นบนทางอ้อมหลายเท่าตัว มดตัวใหม่ที่ออกจากรังจะรับกลิ่นทางลัดได้ชัดกว่า พวกมันก็เลยเลือกเดินทางลัดมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งมีมดเดินทางลัดเยอะ กลิ่นก็ยิ่งแรงขึ้น ยิ่งดึงดูดมดตัวอื่นให้มาเดินทางนี้มากขึ้น ส่วนทางอ้อมเนื่องจากมีมดเดินน้อยลง กลิ่นฟีโรโมนที่เหลืออยู่ก็เริ่มระเหยจางหายไป ในที่สุดทางอ้อมก็ถูกทิ้งร้าง มดทั้งฝูงเปลี่ยนมาเดินทางลัดทั้งหมดโดยอัตโนมัติ นี่คือคณิตศาสตร์ของกลิ่น มดแต่ละตัวไม่ต้องคิดอะไรเลย แค่ทำตามกฎง่ายๆ 3 ข้อ 1. ปล่อยกลิ่นทุกครั้งที่เดินผ่าน 2. เดินไปทางที่มีกลิ่นแรงที่สุด 3. เดินไปกลับให้เร็วที่สุด เท่านี้พอ ระบบนี้จะคำนวณทางลัดให้เองโดยอัตโนมัติ มันฉลาดกว่า GPS ของมนุษย์ด้วยซ้ำ เพราะ GPS บอกทางตามข้อมูลที่มีอยู่แล้ว แต่ฟีโรโมนของมดอัปเดตแบบเรียลไทม์ ถ้ามีทางใหม่เกิดขึ้น ระบบจะปรับตัวทันที
ลองนึกภาพว่า
ถ้าคุณวางไม้กิ่งไว้ขวางทางมดทำให้ทางลัดเดิมเดินไม่ได้ มดจะเริ่มสำรวจทางใหม่ทันที บางตัวอาจจะเดินอ้อมซ้าย บางตัวอ้อมขวา บางตัวปีนขึ้นไปข้ามไม้กิ่ง ทางไหนที่ไปถึงเร็วที่สุด กลิ่นก็จะสะสมแรงที่สุด มดทั้งฝูงก็จะค่อยๆย้ายมาเดินทางใหม่นั้นทั้งหมด ในห้องแลบของนักวิทยาศาสตร์ เคยมีการทดลองให้มดเลือกทางในเขาวงกต พวกเขาพบว่ามดใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที ก็หาทางที่สั้นที่สุดออกจากเขาวงกตได้ โดยที่ไม่มีมดสักตัวที่รู้ว่าทั้งหมดมันหน้าตาเป็นยังไง พวกมันแค่เดินไปตามกลิ่น แล้วปล่อยให้คณิตศาสตร์ของธรรมชาติทำงาน ยิ่งไปกว่านั้น ระบบนี้ยังแก้ปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดได้ด้วย ถ้าทางลัดมีมดเดินแน่นเกินไป บางตัวอาจจะเดินไม่ทัน กลิ่นก็จะไม่ได้รับการเติมบ่อยเท่าที่ควร ในขณะเดียวกัน ถ้ามีทางเลือกอื่นที่ว่างกว่า มดที่เดินทางนั้นก็จะไปกลับได้เร็วกว่า กลิ่นบนทางนั้นก็จะเริ่มแรงขึ้น ดึงดูดมดบางส่วนให้กระจายตัวไปใช้เส้นทางอื่น นี่คือการกระจายโหลดแบบอัตโนมัติ เหมือนระบบคอมพิวเตอร์ที่กระจายการประมวลผลไปยังเซิร์ฟเวอร์หลายเครื่อง นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เห็นความเจ๋งของระบบนี้ เลยเอาหลักการไปพัฒนาเป็นอัลกอริทึมชื่อ Ant Colony Optimization
ใช้ในการแก้ปัญหาเส้นทางที่ซับซ้อน เช่น การวางแผนเส้นทางขนส่งสินค้า การจัดตารางงาน หรือแม้แต่การออกแบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ทั้งหมดนี้ก็ลอกเลียนแบบมาจากมดที่เดินเป็นแถวอยู่ข้างทางเท้านั่นแหละ แต่ระบบที่ดูสมบูรณ์แบบขนาดนี้มันมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง และจุดอ่อนนี้อาจจะทำให้มดทั้งฝูงตายได้ในพริบตา ถ้าสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น นั่นคือการที่มดเดินชนหางตัวเอง ปีคศ 1921 นักสำรวจคนหนึ่งเดินอยู่ในป่าเขตร้อนของอเมริกาใต้ เขาเจอภาพที่น่าขนลุกมาก มดนับล้านตัวเดินเป็นวงกลมขนาดใหญ่ เส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ 300 เมตร พวกมันเดินวนรอบๆเป็นเวลาหลายชั่วโมงติดต่อกัน ไม่หยุด ไม่พัก จนกระทั่งล้มตายเพราะหมดแรง เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ant mill หรือวงกตมรณะ บางคนเรียกว่า death spiral พายุหมุนแห่งความตาย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มดสอดแนมตัวหนึ่งหลงทิศ อาจจะเพราะลมพัดกลิ่นฟีโรโมนไปทิศทางแปลกๆ หรืออาจจะเดินผิดพลาดไปเอง มันเริ่มเดินเป็นวงกลม โดยไม่ตั้งใจ ปล่อยกลิ่นฟีโรโมนไว้เป็นแนววงกลม มดตัวอื่นที่ตามมาไม่รู้หรอกว่ามดตัวหน้าหลงทาง พวกมันเห็นกลิ่นฟีโรโมนก็เดินตามไปโดยอัตโนมัติ ปล่อยกลิ่นเพิ่มทับลงไป
กลิ่นบนเส้นทางวงกลมนี้ก็เลยแรงขึ้นเรื่อยๆ มดตัวต่อมาได้กลิ่นก็เดินตามต่อ ปล่อยกลิ่นเพิ่มอีก มดตัวต่อไปก็เดินตามต่อ ปล่อยกลิ่นเพิ่มต่อ จนกลายเป็นวงจรอุบาทว์ที่หยุดไม่ได้ ยิ่งมีมดเดินเยอะ กลิ่นก็ยิ่งแรง ยิ่งกลิ่นแรงก็ยิ่งดึงดูดมดตัวอื่นให้มาเดินตามมากขึ้น
วงกลมขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นพายุหมุนยักษ์ มดนับล้านตัวเดินวนรอบศูนย์กลางจุดเดิม ไม่มีจุดหมาย ไม่มีเป้าหมาย แค่เดินวนเพราะโปรแกรมในสมองบอกให้เดินตามกลิ่น พวกมันเดินต่อไปเรื่อยๆ หลายชั่วโมง บางครั้งหลายวันเลยทีเดียว จนกระทั่งขาดแรง หมดน้ำในร่างกาย ล้มตายทีละตัว แต่มดตัวอื่นที่ยังมีแรงก็ยังคงเดินต่อ เหยียบซากเพื่อนที่ตายไปแล้ว แล้วก็เดินต่อไปจนตัวเองตายตามไป ในบันทึกของนักสำรวจท่านหนึ่ง เคยมีการสังเกตว่าวงกตมรณะวงหนึ่งใช้เวลา2 วัน 2 คืนกว่าจะสลายตัว เพราะมดทั้งหมดตายหมดแล้ว มดนับล้านตัว ตายเพียงเพราะติดอยู่ในโปรแกรมง่ายๆที่ว่าเดินตามกลิ่น นี่คือจุดอ่อนของระบบที่ดูสมบูรณ์แบบ มดแต่ละตัวไม่สามารถคิดได้ว่าทำไมฉันต้องเดินวนอยู่เฉยๆ ทำไมไม่มีอาหารสักที มันไม่มีความสามารถในการตั้งคำถามกับระบบ ไม่สามารถหยุดคิดใหม่ได้ มันแค่ทำตามโปรแกรมที่ฝังมาตั้งแต่เกิด
เดินตามกลิ่น ปล่อยกลิ่น
เดินต่อไป แต่ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่ามดโง่เอาซะเลย เพราะถ้ามองในมุมกลับกัน พวกมันก็ฉลาดอย่างน่าทึ่งเช่นกัน มดหนึ่งตัวอาจจะโง่ มันไม่รู้อะไรเลย มันแค่เดินไปตามสัญชาตญาณ แต่เมื่อมดหลายพันหลายหมื่นตัวมารวมกัน พวกมันกลายเป็น superorganism สิ่งมีชีวิตระดับสูงที่สามารถแก้ปัญหาซับซ้อนได้ สร้างรังใต้ดินที่มีระบบระบายอากาศแบบอัจฉริยะ แบ่งงานกันทำอย่างมีระบบ ทำสงครามกับรังอื่น สร้างสะพานข้ามแม่น้ำด้วยร่างกายตัวเอง นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า swarm intelligence หรือปัญญาของฝูง มันเป็นหลักการเดียวกับที่เราเห็นในฝูงปลา ฝูงนก หรือแม้แต่ระบบอินเทอร์เน็ตของมนุษย์ คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งอาจจะทำอะไรได้ไม่มาก แต่เมื่อเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย กลายเป็นอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เซิร์ฟเวอร์แต่ละเครื่องไม่ได้ฉลาดอะไร แต่เมื่อรวมกันก็สามารถประมวลผลข้อมูลมหาศาลได้ นี่คือปัญญาของฝูง เหมือนกับมด หรือแม้แต่สมองของเราเอง เซลล์ประสาทหนึ่งเซลล์ก็แค่เซลล์ธรรมดาธรรมดาไม่ได้ฉลาดอะไร แต่เมื่อมีเซลล์ประสาท 86 พันล้านเซลล์เชื่อมต่อกัน กลายเป็นสมองที่สามารถคิด จินตนาการ สร้างสรรค์และตั้งคำถามกับจักรวาลได้
มดเดินแถวให้เราเห็นบทเรียนสำคัญอย่างหนึ่ง
นั่นคือ ระเบียบที่สมบูรณ์แบบไม่จำเป็นต้องมีผู้นำ ไม่จำเป็นต้องมีคนคอยสั่งการ บางทีแค่กฎง่ายๆสัก 3 ข้อ ถ้าทุกคนปฏิบัติตาม ก็สามารถสร้างระบบที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพได้ แต่ในขณะเดียวกัน ระบบแบบนี้ก็เปราะบาง ถ้าไม่มีใครคิดเป็น ไม่มีใครตั้งคำถาม ทุกคนแค่ทำตามที่ถูกโปรแกรมมา อาจจะนำไปสู่หายนะได้ เหมือนวงกตมรณะของมด ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณเห็นมดเดินแถวเป็นแนวยาว อย่าเพิ่งรีบเอานิ้วไปปาดแกล้งพวกมันเล่น เพราะคุณกำลังลบข้อมูลจราจรที่พวกมันใช้เวลานานสร้างขึ้นมา เหมือนกับลบป้ายบอกทางทั้งหมดบนทางหลวง ให้รถทุกคันหลงทางไปพร้อมกัน ให้มันเดินไป ปล่อยให้ระบบทำงาน แล้วใช้เวลาสักนิดสังเกตดู คุณจะเห็นอัจฉริยะของธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็ก ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป บางทีการไม่มีผู้นำก็อาจสร้างระเบียบที่สมบูรณ์แบบได้ ถ้าทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองและทำตามอย่างสม่ำเสมอ แต่อย่าลืมว่าเราคือมนุษย์ เรามีสมองที่คิดได้ เรามีความสามารถที่จะหยุดตั้งคำถาม ปรับเปลี่ยน และเลือกเส้นทางใหม่ได้ อย่าให้ตัวเองติดอยู่ในวงกตมรณะของความคิดที่ว่า ทุกคนทำอย่างนี้ ฉันก็ต้องทำตาม บางทีการก้าวออกจากแถว
อาจจะเป็นการช่วยทั้งคุณและคนอื่นๆ ให้รอดพ้นจากการเดินวนอยู่ในที่เดิมก็ได้